สวัสดีครับ ในครั้งนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้กับผมจะสอน ทุกท่านวาด รูปการ์ตูนนะครับการ์ตูนญี่ปุ่น เป็นรูปตัวโดเรมอนนะครับ ทุกคนอาจจะมีบางท่านไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยว ลองทำตามไปนะครับ เดี๋ยวก็จะได้รู้จักนะครับ ซึ่ง ในแบบฝึกหัดครั้งนี้นะครับ จะมีความซับซ้อนในการใช้เครื่องมือค่อนข้างมากนะครับ อยากจะให้ทบทวนการใช้เครื่องมือนะครับก่อน หรือว่าใครที่ตามวิดีโอคลิป ไม่ทันนะครับ ก็ใช้ปุ่มหยุดช่วยนะครับ เอาละเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไปที่เครื่องมือวง เส้นตรงก่อนครับ เส้นตรงเพื่อที่เราจะ กำหนดขนาดเส้นนะครับ ผมเลือกเส้นใหญ่ เลือกเส้นใหญ่เสร็จแล้วมาที่วงกลมครับ วงกลมเลือกแบบที่1แสดงเส้นอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เลือกสีดำแล้วก็มาสร้างวงกลมนะครับ ที่จะเป็นส่วนหัวของโดเรมอนนะครับ นี่คือเครื่องมือวงกลมที่ได้จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ มาสร้างหัวโดเรมอนกัน กะพื้นที่ไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เราจะสร้างหัวโดเรมอนไว้ตรงนี้แล้วก็มาเริ่มลากชืบ ได้อย่างนี้ หัวโดเรมอนจะมีลักษณะพิเศษคือเขาจะมีวงกลมซ้อนกัน2วงนะครับ เราก็จะใช้เครื่องมือตัวเดิมนี่แหละครับ ลากอีกครั้ง โดยให้ ครั้งที่2เนี่ยลากเป็นวงรีนะครับ แล้วก็ซ้อนเหลื่อมลงมาข้างล่างดังรูปนะครับ ดูรูปประกอบด้วยนะครับ ถ้ามันเอียงมันอะไรไปบ้างไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ เพราะว่านี่ก็แบบฝึกหัดนะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อการค้าขายนะ ต่อไปครับ ดวงตาครับ ดวงตาโดเรมอนจะเป็นลักษณะเหมือนไข่ ห่านนะครับ ตาโตๆเลยก็ได้ครับ ถ้าเป็นไปได้ให้สอง ไข่สองใบนี้ติดกันนะครับ ต่อไปคือจมูกเป็นรูปวงกลม ติดกันเหมือนกัน เล็กไปไหม ผมว่าเล็กไปผมก็จะทำใหม่ เล็กไปเล็กไป ต้องใหญ่ๆอย่างนี้ นะครับ เป็นต้น นะ ต่อไปนะครับใช้เครื่องมือส่วนโค้งครับเคิร์ฟ ดึงไปครับ ลากไป วางครับ ดึงลงมา ดึงลงมา เป็น ปากของโดเรมอนครับ อันที่สองครับ ดึงมาถึงแค่นี้ก็พอครับ เป็นปากของโดเรมอนอีกครั้ง ดึงมาแค่นี้ก็พอครับ ดึงลงมา และ ดึงลงดึงลง นะครับ ต่อไปก็ รู้สึกว่าจะควรจะเป็นเครื่องมือเส้นตรงนะครับใช้เครื่องมือเส้นตรงดีกว่าครับ จากจมูกเชื่อมถึงปากนะครับ แล้วก็ใส่หนวด ข้างละ3เส้น นะครับ ลบ เส้นที่อยู่ในตาครับด้วยยางลบ ผมใช้แบบเทคนิคแบบกดเอานะครับผมไม่ใช้แบบลากแล้วถูนะครับเพราะมันจะเลยได้ง่าย เวลาเราไปชี้ตรงไหนก็ค่อยกดกิ๊กกิ๊กกิ๊กเอาแล้วถ้าสมมุติว่า ตรงไหนที่เราแน่ใจแล้วเราค่อย ทำการถูนะครับ ครับ ได้ผลแล้ว ทีนี้เส้นโค้งต่อครับ เส้นโค้งมา ทำลิ้นกันครับ ต่อไปตาครับ ดวงในตานะครับเป็นหรือตาดำนั่นเอง วงกลมครับ วงกลมในตัวนี้เลือกแบบที่3ครับ ผมทำมือเดียว ตาสูงไม่เท่ากันนะครับ เอาใหม่ ได้ประมาณนี้นะ ทีนี้ เราจะต้องลบส่วนด้านล่างลงนะครับออกนะครับ ที่มันเลยออกมา แล้วก็จะทำการลบออก ส่วนนี้ด้วยนะครับ เราไม่ชอบแล้วก็ลบออก จะเท่ากันไม่เท่ากันยังไงกะเอาด้วยสายตาได้เลยนะครับ ตามความสวยงาม เชื่อมกันนะครับเชื่อมกันด้วยเครื่องมือเส้นโค้ง แล้วดึงลงมาครับ ดึงให้พ้นปากนะครับ ครับผม โอเค เส้นที่สอง ดึงให้พ้น เป็นปลอกคอนะครับ ใช้เส้นตรงครับ สร้างปลอกคอให้โดเรมอน นะครับ ต่อไปส่วนลำตัวนะครับ ส่วนลำตัวถ้าสมมุติว่าใครไม่มั่นใจนะครับติ๊กไว้เลยครับไม่ต้องอายครับ ติ๊กไว้เลยครับ ว่านี่คือจุดที่ฉันจะใส่แขนใส่ขาไว้นะครับ เพราะบางที มันเลยกันได้ครับ ทีนี้ พอได้จุดเสร็จแล้วไปที่เครื่องมือวงกลมครับเลือกแบบที่หนึ่งยังเป็นสีดำอยู่นะครับ ทำเป็นมือโดเรมอนก่อน ทำเป็นมือโดเรมอนทั้งสองข้าง เท้าโดเรมอน เท้าโดเรมอน ถ้าสมมติมัน ตกกระดาษไปอย่างนี้ครับดึงขึ้นไปครับ ดึงขึ้นไป เอาใหม่นะครับ ผมก็จะลบเท้าโดเรมอนออกก่อน เพื่อจะเขียนใหม่เพราะว่า เขาตกไป ใช้การ Copy ก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็เส้นตรงครับ เชื่อมแขน เข้ากับลำตัว เชื่อมแขน เข้ากับลำตัว ขาครับ ต่อไปเครื่องมือส่วนโค้งครับ Curve นะครับ ต่อไปเส้น ชั้นในนะครับเพื่อบ่งบอกว่าส่วนไหนเป็นส่วนตัวส่วนไหนเป็นส่วนท้องครับ ไปที่เครื่องมือเคิร์ฟเหมือนเดิมนะครับ ลาก จากจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ลากลงมานะครับ มาถึงจุดกึ่งกลางตัวก็ได้ครับ ก็ดึงให้มันโค้ง อีกเส้นหนึ่งครับ ดึงเข้า ข้างสีข้างก่อนแล้วค่อยดึง เข้าตรงนี้ครับ จากนั้นถ้ามันไม่เชื่อมกันก็เชื่อมด้วยเส้นตรง กระเป๋าหน้าท้องครับ ใช้เส้นโค้งจะดีกว่าครับ นะครับ กระดิ่งที่คอครับทำใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อ เราจะได้เห็นชัดนะครับตอนลงสี นะครับ เส้นตรงครับ ใช้วงกลมแบบที่3ครับ สีดำ ต่อไปยางลบครับยางลบ ลบเส้นที่อยู่ข้างในนี้ออก แล้วก็ เส้นตรงอีกครั้ง ครับ หาง เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ออกก่อน สองจุดที่เลยมา ใส่หางนี้เข้าหน่อย หางโดเรมอน แล้วก็วงกลม เสร็จแล้วในส่วนของเส้นนะครับ ต่อไปเรามาสำรวจ ความเรียบร้อยนะครับอย่างเลย เส้นเลยเส้นอะไรนะครับ เพราะต่อไปจะเป็นขั้นตอนการลงสี ครับ ครับ เสร็จแล้ว ต่อไปขั้นตอนการลงสีครับไปที่เครื่องมือเติมสีนะครับ เลือกสีฟ้าอ่อนครับ เลือกสีแดงครับ เลือกสีชมพูครับ เลือกสีเหลืองครับ นี่คือตัวโดเรมอนนะครับ อยากให้ตัวโดเรมอนมีมิตินะครับใช้เครื่องมือ curve อีกครั้งครับเลือกเส้นเล็กสุดครับ เลือกสีเทาอ่อนครับ ดึงลงมาครับ ดึงลงมาครับ ดึงลงมาครับตัวนี้เราจะทำเงาของ มือและเท้าของโดเรมอนนะครับ เสร็จแล้วเลือกเป็นเครื่องมือเติมสีครับ ใช้สีเทาอ่อนครับ เติมครับ จะเป็นเงา นะครับ เป็นส่วนเงาเลือกสีอ่อนน้ำเงินเข้มครับ เสร็จแล้วครับ ดูเหมือนจะเสร็จนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะให้ดูดีกว่านี้เราต้องใส่ไฮไลท์นะครับเพิ่มไปนิดหน่อย เราไปที่เครื่องมือวงกลมครับเลือกแบบที่3เลือกสีขาว ใส่ ตรงจมูกครับ กลมๆตรงจมูกตรงหาง ตรงหัว2จุด นะครับ แววตาใส่ด้วยก็ได้ จะได้แลดู มีชีวิตชีวา นะครับ เสร็จแล้วครับ เวิร์กช็อปนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับทำอย่างเดียวครับสวัสดีครับ